สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันตามเคยนะครับครูผิงเอาความรู้แบ่งนะครับปันนะครับ ทุกๆวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะติดตามนะครับ ในช่อง Facebook ครูผิงแซ่หลี่สายเศกนะครับ ทาง TikTok ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด แบ่งปันกันให้เยอะๆนะครับ โอเควันนี้ ครูผิงจะมาบอกว่านะ นะครับ เงินขาดมือนะครับ เงินเงินหายากนะครับ ต้องเลิกนิสัยนี้เด็ดขาดนะครับสามนิสัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ <coughs> ข้อที่หนึ่ง <coughs> โทษนะครับ <coughs> น้ำหนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณต้อง เมื่อคุณหาเงินมาได้นะครับ คุณอย่าเพิ่งเอาไปใช้ก่อนแล้วค่อยมาเก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าโอเค ใช้ก่อนใช้ให้มันหมดก่อนใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวเท่าไหร่ค่อยเก็บอย่างเงี้ยไม่เอาครับอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ครับ คุณต้องเก็บก่อนครับได้เท่าไหร่คุณต้องเก็บอย่างน้อยจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเก็บตายนะครับอย่าไปเก็บแบบเอาแบบเราไปกด เอ ที เอ็ม ได้เนี่ยยังไงไม่ไม่ได้นะครับเก็บไม่อยู่นะครับเก็บตายนะครับเก็บเก็บนะครับฝากเลยนะครับเวลาเราฉุกเฉินจำเป็นจริงๆเราถึงเอามาใช้นะครับเงินนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำแบบนี้นะครับข้อที่สองคือเราต้องหางานอะไรที่ หางานเพิ่มนะครับหารายได้เนี่ยเปิดช่องทางนะครับเงินที่ไหลเข้าหาเรานะครับจะหาอะไรว่าหรือว่าเออเช่นทางคลิปฟรีนหรือเขาทำกันเขาไม่รายได้นะครับแล้วก็หานะครับหารายได้เพิ่มของเราเพิ่มขึ้นมานะครับเออหรือว่าการออกมา สร้างตัวตนบนออนไลน์ค้นหายังไงก็ได้หารายได้เพิ่มนะครับจงหารายได้เพิ่ม เรา เราอย่าไปคอยอยู่ทางเดียวนะครับเราต้องเปิดช่องอย่างน้อยๆคนเราอย่างน้อยมีธุรกิจนะอย่างน้อยสองอย่างสามอย่างนะคนว่าทำอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้หรอกครับต้องหางานต้องต้องเรียกว่าต้องหารายได้เสริมนะครับหารายได้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ข้อที่ ข้อที่สามนะครับ คุณต้องอย่าใช้เงินเงินฟุ่มเฟือยนะครับใช้เงินแบบเปล่าประโยชน์ไม่จำเป็นแล้วก็ซื้อไปอะไรซื้อไม่จำเป็นก็ซื้อนะครับเราต้องประหยัดนะครับ มัธยัสถ์ประหยัดไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับเออไม่ใช่มาถ้าไม่จำเป็นคุณก็ซื้อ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 อย่างเงี้ยมันถือว่าเราทำทำให้เรานะครับไม่รักมันนะครับมันทำให้เราเก็บเงินเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกสามสิ่งนี้นะครับเลือกสามสิ่งนี้นะครับเงินคุณจะนะครับ <coughs> เขาเรียกว่า การเงินการ ธุรกิจที่การเงินของเราจะดีขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกนิสัยสามนิสัยนี้นะครับข้อที่หนึ่งข้ออย่าลืมนะครับทวนอีกครั้งนะครับคุณต้อง คุณต้อง เก็บเงินครับเก็บอย่างเดียวนะครับได้มาคุณไม่ใช่ใช้แล้วก็เหลือเท่าไหร่เก็บนะครับเก็บก่อนครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บนะครับเก็บไปเลยไม่ต้องเก็บที่เอา เปิดเบิกยากๆนะครับเออเมื่อฉุกเฉินเมื่อความจำเป็นแล้วก็เอามาใช้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่สองก็อย่าลืมนะครับการที่เราหารายได้เพิ่มนะครับ อะไรก็ได้ที่มันเพิ่มมานะครับเพิ่มเพิ่มรายได้เปิดช่องทางเงินไหลเข้าข้อที่สามคืออย่าลืมเราเก็บเงินนะครับเก็บเงินนะอย่าลืม การใช้เงินนะครับใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นก็ซื้ออย่างเงี้ยจะทำให้เราเก็บเงินยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำสามสิ่งได้นะเงินเราไม่ขาดมือนะครับชีวิตการเงินเราจะดีขึ้นนะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นมีถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะครับครูเองครูผิง แซ่หลี่สายเสกนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ